นี่ครับ คำใหญ่ไปเลย
ตู่ซ่าพาแซบสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เมนู ไม่เคยได้ทำกินทีเนาะเมนูอะไรนะ
แหนม แหนมเนือง
แหนมเนืองค่ะเพื่อนๆมาแบบหน้าสดเลยแต่ปากขอแดงไว้ก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวไม่มีแรงกิน
ใช่
ลุยกันเลยค่ะ นี่วันนี้เรามีกระเทียมโทนดองมาด้วยนะคะ
นี่ ขออนุญาตใช้มือนะฮะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
ล้างแล้วล้างแล้ว
โอ้โห
แตงกระเทียม
เส้น
มันจะได้ไหม ลองดู นี่
ใส่เครื่องเข้าไป
อ่า
กล้วยดิบ
อืม
มะม่วง
อืม
กระเทียม พริก
กล้วยดิบใส่ไปแล้ว อันนี้ขอสองอันแล้วกัน
แล้วก็ เขาเรียกอะไรเนี่ยหมู
แหนมไง โชว์ก่อนเลยฮะ
ว้าบนี่นะคะ ลองสิลองสิ รสชาติจะเป็นยังไง
นี่ครับ
อุ้ย แหนมเนือง
อืม อร่อย อืม
น้ำจิ้มเขาจะมีความ หวานอมเปรี้ยว แล้วก็หอมมะขามแล้วก็เขามีถั่วคั่วใส่ให้ด้วย ออกหวานๆเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่ครับ อืม
เข้ากัน
แล้วห่ออัน นี่นะครับ ปุ๊บ ห่อแบบนี้เลย นี่นะ
กระเทียมโทนกระเทียมโทนดอง
ใส่หมดเลยครับผัก ผักแพรวครับ น้ำจิ้มราดหน่อย
น้ำจิ้มเด็ดไหมจริง
อร่อยน้ำจิ้มใช้ได้เลย
แล้วเขาให้ผักมาแบบจุกๆเลยอะ
อืม
ใช้ได้
นี่ครับ อื้อหือ
อร่อยไหม
อร่อย
น้ำจิ้มราดนะคะ
อืม
เดี๋ยวค่อยตามด้วยกระเทียม
ใส่ครบนะอร่อยนะเครื่องเขาอะ อร่อยแล้วทีเนาะ
กระเทียมโทนนะคะ
อืม เข้ากันไหม
ผักแพรวหอมเลยเนาะ
อืมกินกับผักแพรวอร่อยดี
น้ำจิ้มเขาให้มาเยอะมากเลย
ใช่ครับ
คุณยายเขาทำ คนโบราณทำอร่อยน้ำจิ้มถึงเครื่องเขาไม่ห่วงเครื่อง
ใช่ครับ
แบบนี้นะคะ
จิ้มถั่ว
เอาจิ้มหน่อย
อืม นี่ครับ คำใหญ่ไปเลย
มะม่วงเปรี้ยวนี่มันตัดกันได้นะ
อืม กล้วยอีกอ่ะ
กล้วยมันก็
อืม
ฝาดแต่อร่อย
ใช่
เผ็ดพริกก็ดิ
อืม
อ่ะมาชนกันคำนี้
ชนครับ
เอ้ย
อี อืม อร่อยเนาะ
อร่อยจริง
กล้วย ใส่กล้วยใส่กล้วยมันก็ซ่าๆดีเนาะ
โอ้ยดิบมันจะซ่าๆ
อืม
อุลป้าแกให้ผักชีมาแบบ
เยอะมากนะ
เหมือนปลูกเองอะ
ให้มาเหมือนปลูกเอง
สุดอะ อันนี้ใส่ไป2 อันเลย
ใส่เยอะแล้วเนี่ยใส่สองอันแล้วอืม
เอาเหรอ มานี่นี่ไม่ คุณครับ
อืม
พอแล้วโอ้
มันก็จะกุกกักกุกกักกุกกักหน่อยนะครับ
กุกกักแต่อร่อย
ใช่ฮะ
ใส่ healthy กินได้นะ เน้นผัก
ใช่ครับ
อบไม่มิดกันเลยทีเดียว
ใช่ฮะ อืม อืม
ออกเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ย
อร่อยนะ
จัดกันมากอร่อย ฉ่ำไหมเนาะ
อืมอร่อยมาก
มาคำนี้ปิดท้ายแล้วเพื่อนๆ
อืม อืม ทำเนาะ อร่อยมาก
ชอบใจ
อืม
ได้กินของอร่อย
ใช่ฮะ
แหนมเนือง อร่อยมากเพื่อนๆวันนี้
ใช่ครับ
ผักสดน้ำจิ้มกลมกล่อม
อืม
แล้วเขาให้เยอะด้วย สุดยอดจริงๆร้านนี้
ผักแกให้เยอะมากเลยนะ
ให้เยอะ
อืมยังไม่ยุบไปเท่าไหร่เลยเนี่ยกินไปพักหนึ่งแล้ว
และอร่อยแล้วไอ้หมูเนี่ยที่เขาหมักอ่ะหอมไม่รู้หอมอะไรหอมเหมือนเครื่องกระเทียมพริกไทยอะไรเขาอ่ะ
อืม ใช่ครับ
ใช้ได้เลยเพื่อนเด็ดเลยแหละ อร่อย
อร่อย
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะ ตู่ซ่าพาแซบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู่ซ่าพาแซบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ว้า